ได้แต้ม
ในสนามที่หนึ่งต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อ
ห้าสิบ
กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกตากสินระยองเกมประเภททีมเดี่ยวชาย สิบสอง ปี
ได้แต้ม
ระหว่างทีมเทศบาลเมืองนครนายกพบกับทีมเทศบาลตำบลแพรกษาขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาลงสนามค่ะ
ตัวประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อถึง ในการทดสอบกับที่ประธานสถานีช่วงต่อไป นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
ระยองได้แต้ม
เทศบาลตำบลแพรกษานะครับสิบหกปีชายนะครับ เราส่งรายชื่อ
สนามที่หนึ่งรายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองนครนายกประกอบด้วยหมายเลขสี่เด็กชายพุทธิพัฒน์มีอาสา หมายเลขสามเด็กชายนพดลเรือนเงิน หมายเลขสองเด็กชายธีรดลองอาจผู้เล่นสำรองหมายเลขห้าเด็กชายยนเทพจันรี หมายเลขหนึ่งเด็กชายธนพัฒน์สุภารีผู้จัดการทีมว่าที่ร้อยตรีกิตกรเพชรรัญยูผู้ฝึกสอนเด็กขออภัยค่ะนายวชิระสุขเอี่ยมผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนางพรธิดาสุขเอี่ยม รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลตำบลแพรกษาประกอบด้วยหมายเลขสี่เด็กชายกิติพงษ์บัวเงินหมายเลขสามเด็กชายภูรินัทผู้ทองหมายเลขสองเด็กชายกิติศักดิ์ฉิมเชื้อผู้เล่นสำรองหมายเลขหนึ่งเด็กชายณัฐินันดาทองหมายเลขห้าเด็กชายกันพัฒน์อยู่เล็กผู้จัดการทีมนายปฏิภาณสายทองผู้ฝึกสอนนายพงศพลสุขชิดผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายนันทียศสมณะช้างเผือก
สิบสาม
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยกรรมการประจำสนามอาจารย์ทรงวุฒิขานสูงเนิน
อ๋อ
ผู้ตัดสินอาจารย์นิติพงษ์นาเมือง ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์จารึกพงษ์สุวรรณ ผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์ธีรพงษ์สุขตะ และอาจารย์สถาพรศรีอัญชาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ได้แต้ม สิบห้าแปดเกมนักกีฬาเส้นหลัง เปลี่ยนแดน ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งเทศบาลตำบลชนะด้วยคะแนน สิบห้าต่อแปด
เอาครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครับครั้งที่ สี่สิบ ครับ ตากสินระยองเกมครับในรอบคัดภาคตะวันออกนะ ระยอง เป็นคู่รุ่น สิบสอง ปีชายระหว่างทีมเทศบาลเมืองนครนายกพบกับทีมเทศบาลตำบลแพรกษาครับซึ่งเทศบาลตำบลแพรกษาเมื่อวานแพ้ แพ้ให้กับเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นมาเนี่ยนัดนี้มาเจอกับเทศบาลนครนายก ตัวเต็งหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆดูหมายเลขสองก่อนแม่ เพียวนะเพียว ความสูงนี่พอกับน้องก้าแล้วฝั่งนู้นก็ยังมี ลูกแรกนี่ แจกแต้มครับแพรกษา ของ ได้แต้มครับ ปอกแขนใหญ่ไปนิดนึง แขนน้องเพียวนะ เดี๋ยวนี้จริงๆเล่นตำแหน่งตัวชงนะหมายเลขสอง เด็กชายธีระดลองอาจโอ้ในในใบในใบส่งตัวเล่นเป็นตัวเสิร์ฟนะ จะควบสองตำแหน่งต้องมาลุ้น
หมดเวลาพัก ในเซตที่สองเทศบาลตำบลเป็นฝ่ายส่งนักกีฬาลงสนามค่ะ สองทีมพร้อมเริ่มสี่สี่ อ๋อ ระยองได้แต้ม
สองครับ
หนึ่งศูนย์
ได้แต้ม
นครนายกได้แต้ม ก็อย่าลืมเข้ามากดแชร์ด้วยนะ ศูนย์ต่อสองครับแพรกษาเสิร์ฟ
นครนายกได้แต้ม
ไม่ข้ามนะบอก ไม่ถึง คู่ต่อสู้ นครได้แต้ม ไปก่อนครับสามแต้มทีมเทศบาลเมืองนครนายกมาดูเกมเสิร์ฟ น้องภูมินะ เสิร์ฟไป ลูกนี้ โอ้แล้วลงเป็นแต้มของนครนายก
หนึ่งสอง
ศูนย์ต่อสี่ครับแพรกษาเสิร์ฟมาเอาแปะตั้งมาเพียลูกนี้ แม่ต้อง ชงให้ โด่งๆหน่อยฮะน้องเพียว แพรกษาได้แต้ม
สามหนึ่ง
ตัวทำของนครนายกครับน้องเตอร์นะครับเด็กชายพุทธิพัฒน์มีอาสา โยนให้กับน้องภูมิเสิร์ฟไปแพรกษาตั้งลูกนี้มงออกหลังครับหมายเลขสองนะน้องมังกรครับเด็กชายกิติศักดิ์ฉิมเชื้อนะครับ แต้มให้กับนครนายกครับ หนีไปหนึ่งต่อห้าครับ แต่ข้ามไหมตั้งล้นหรือเปล่าเอามงเข้ามาโอ้น้องเพียวชงมา ตั้งขึ้นมาโมงไปลูกนี้เรียบร้อยเลยเลยครับ เจอลูกโมงของน้องเต๋อเด็กชายพุทธิพัฒน์มีอาสา ต้องชื่นชมนะน้องเพียวนะ เด็กชายธีรดลองอาจนี่เบอร์สอง ชงได้หวานหรือเปล่า หกต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟไป แต่ข้ามลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มของ นครนายก แพ้ไม่ได้นะจ๊ะแพรกษาแพ้นี่ตกเลยนะ เอาละ โอ้แล้วเปิดนี้ไม่ดีไม่สวยครับเป็นแต้มของแพรกษาครับ
ยอมได้แต้ม
ตุ้มโคตรตุ้มนะ วชิระสุขเอี่ยม ดูลูกน้อง มาดูว่าเกมเสิร์ฟของน้องภูมิ เสิร์ฟลูกนี้ออกข้างเยอะครับ แต้มของแพรกษาครับ ยังได้อยู่ครับแพรกษา เกมนี้ต้องชนะอย่างเดียวนะจ๊ะ แพรกษาเสิร์ฟมาเพียวตั้ง เอาภูมิตั้งอีกครั้งหนึ่งเต๋อบงลูกนี้เรียบร้อยเรไรครับ เป็นแต้มของนครนายก ว่าทำฝั่งของแพรกษาเนี่ย น้องออนิวนะ หมายเลขสี่น้องกิติพงษ์บัวเงิน ยังไม่ได้โชว์เลย แล้วเสิร์ฟลูกนี้ดีครับลงเป็นแต้มของนครนายก ยังไม่มีโอกาสโชว์ฟอร์ม เอาหน่อยจ้ะแพรกษาจ๋า มังกรเสิร์ฟมาเพียวตั้งขึ้น ภูมิตั้งใหม่แล้วแก้ไปก่อนลูกนี้ โป่งไปลูกนี้โอ้ยออก โอ้ หนีไปสิบต่อสามนะฮะนครนายก เสิร์ฟไว้ลูกนี้เสิร์ฟแรงไหมครับ ออกหลังเป็นแต้มของ แพรกษาครับ เทศบาลตำบลแพรกษา ตามเยอะสี่ต่อสิบเอาหน่อยจ้า ต่างใหม่แล้วภูมิยกมายังไงล้นแล้วลูกนี้ จังหวะล้นนี่ น้องปังกรเห็นรถมาใช้ศีรษะมงไปฮะแต่ลูกออกข้างเยอะเป็นแต้มให้กับ นครนายกหนีไปสิบเอ็ดต่อสี่
นักกีฬาส่งต่อนะคะ
เปิดมาช้าๆจากแพรกษาโอ้โห ยังได้ไหมลูกนี้ไม่ได้ครับ เป็นแต้มของนครนายก บ่งมันไม่เด้งขึ้น ออกส่วนใหญ่ออกข้างเยอะ
สิบสองสอง
เปิดยกล้นไปครับ โอ้แล้วเป็นแต้มฮะให้กับนครนายก
สองสิบสาม
เซตแรก นัดแรกของแพรกษานี่ แพ้กับวังน้ำเย็นนะใน กลุ่มสายของสายสี่ ลุ้นใจช่วยครับทั้งสองทีม แต้มเดียวครับนครนายกจะปิดเกมเซตที่หนึ่ง งัดขึ้นมาแล้วมงไปแพรกษาเกี่ยวลูกนี้ยังได้เพียว เอากระเตอแก้ไปก่อนครับเอายังได้ครับโอ้เรียบร้อยเลยครับเอาละ แก้ได้ดีครับฝั่งของแพรกษาครับเทศบาลตำบลแพรกษา ยังปิดจ็อบไม่ได้ครับนครนายก สิบสี่ต่อห้า ยื้อให้ได้ครับแพรกษาลูกนี้ ลูกตรงครับ แต้มของนครนายกครับในเซตแรกเอาชนะ แพรกษาไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อห้า โอ้แล้วดู ความสูงของทีมเทศบาลตำบลแพรกษานี่ระดับความสูง เป๊ะพอดีเลยเท่ากันหมดเลยฮะ ทั้งน้องออนออนนิวโชนันแล้วก็มังกร เอาละมาดูโค้ชนะ เซตสองนี่จะแพ้ไม่ได้นะแพ้นี่ตกเลยนะ เพราะในนัดแรกแพ้กับวังน้ำเย็น เอาใจช่วยครับ ตัวคำ เบอร์สี่เป็นเด็กชายกิติพงศ์บัวเงินนะทีมเทศบาลตำบลแพรกษา นครนายก ตัวชงนี่เบอร์สามเป็นเด็กชายภูริพัฒน์ ทองนะน้องโชนัน และเสิร์ฟหมายเลขสองก็เป็นเด็กชายกิติศักดิ์สินเชื้อครับน้องมังกร มังกรไม่แผงฤทธิ์เท่าไหร่ เซตสองต้องแผงฤทธิ์นะนะพ่นไฟได้พ่นไปเลย ถือใจสู้ไม่ถอยครับทีมเทศบาลตำบลแพรกษา
หมดเวลาพักครับส่งทีม
ถือว่าฝีมืออาจจะเป็นรองของเทศบาลเมืองนครนายก แต่เรื่องใจนี่ไม่ถอยอยู่แล้วครับ
ลงสนาม
มาลุ้นมาเชียร์กันครับเซตสอง
ขออนุญาตกรรมการค่ะ
จะออกไข่ครับระหว่างเทศบาลเมืองนครนายกกับ
ทีมเทศบาลเมืองท่าใหม่ นำส่งใบรายชื่อเซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยว
เทศบาลตำบลแพรกษา ก็ยังไงส่งหัวใจรัวๆมาให้
สิบสอง ปี ที่ฝ่ายทะเบียนค่ะ
น้องๆทั้งสองทีมด้วยนะครับ เอฟ ซี จ๋า เอาเริ่มครับ
เทศบาลเมืองท่าใหม่นำส่งใบรายชื่อเซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยว
นครนายกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน โดยน้อง
สิบสองปี
นครนายกได้แต้ม
ที่ที่ฝ่ายทะเบียนตอนนี้เลยค่ะ
ลูกแรกก็ได้แต้มครับ นครนายก นำไปก่อนครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
แต่ลูกนี้มังกรแปรไม่ข้ามครับ
นครนายกได้แต้ม
เป็นแต้มให้กับนครนายก
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ โอ้เสิร์ฟแปรมาครับตามคืนยังไงหล่นครับ เอาฮะ โอ้แล้วเพียวชงมาเอายังช้าช้าโอ้โหมีการหลอกล่อนิดนึง น้องมังกร
อนุญาตกรรมการผู้ตัดสินค่ะ
บอกไว้ลูกนี้โอ้โห
ขอให้นักกีฬาเซปักตะกร้อหญิง
เสียดายลูกนี้
สิบสอง ปี ทีมเทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการ และ
ศูนย์สาม
เมืองพัทยาพบกรรมการที่สนามสองค่ะ
ศูนย์ต่อสามครับ แปะข้ามไปดีครับน้องมังกรลูกนี้มังกรมงไหมครับตั้งไหมครับ ภูมิยกตั้งให้กับ เตอร์ครับโอ้แล้วมาที่
นครนายกได้แต้ม
น้องโชนันนะเปิดศีรษะหลุดหลังเลยครับ เป็นแต้มให้กับนครนายก
สี่ศูนย์
ทางน้องเตอร์ครับเด็กชายพุทธิพัฒน์ มีอาสาอ้าวมงไงเพียวเปิดยกโชว์แล้วเต๋อมงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไรๆครับ แม่ ยังไม่มีแต้มนะแพรกษาศูนย์ต่อห้าครับ ตั้งมายังไงโอ้ลูกนี้
แพรกษาได้แต้ม
แต้มของ แพรกษาครับ จังหวะเปิดลูกแรก คิดว่าน้องเตอร์จะเข้าไปรับนะ เลยยืนเฉยไปเลย ปล่อยลูกตก ว่าทางโค้ชของนครนายกขอเวลาก่อน
ทีมเทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการ
รอไป ปรับจูนกันใหม่
พบกรรมการที่สนามสองตอนนี้ค่ะ
ที่เราอยู่เซตที่สองครับในการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครับในรอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกครับตากสินระยองเกมส์ครับ ที่สนาม ไอ อาร์ พี ซี นะครับ สปอร์ตคอมเพล็กซ์
แพรกษาเปลี่ยนผู้เล่น
การเปลี่ยนตัวครับแพรกษาเอาหมายเลขหนึ่งลงมาครับ น้อง นัทนันดาทองครับ น้องอาคิน
สอง ห้าหนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งครับ นครนายกเสิร์ฟมาพากินเปิดลูกนี้สวยโป่งใบมังกร ถูกตั้งมาไม่สวยตั้ง ล้นมาก่อนลูกนี้มังกรตั้งอีกครั้งหนึ่งพากินลูกนี้เตะลูกออกข้างครับเป็นแต้มของนครนายกโอ้โห
หนึ่งหก
หนึ่งต่อหกครับ ตามอยู่ครับ แพรกษา เตะโป่งลูกนี้ แต้มของนครนายก ความสูงได้เปรียบแน่นอนครับ
เจ็ดหนึ่ง
สกอร์ที่เจ็ดต่อหนึ่ง นครนายกเสิร์ฟมามังกรลูกนี้เปิดลูก ออกข้างครับเป็นแต้มของนครนายก
หนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปดนะ แต่ยังอยู่นิ่งนะของฝั่งแพรกษา เต๋อมงไปลูกนี้โอ้โห
นครนายกได้แต้ม
ต่างคนนึกว่าจะรับ
เก้าหนึ่ง
สกอร์เก้าต่อหนึ่งครับ ตอนนี้ ปกรณ์แปดลูกนี้ ออกข้างครับเป็นแต้มของนครนายก โอ้ ป่าครับแพรกษาเกมเซตนี้ถ้าแพ้ก็ตกรอบนะครับในรุ่น สิบสอง ปีชาย มังกรเสิร์ฟข้ามไปก่อน โอ้โหน้องเพียวชงมาให้เตอร์เอาแล้วลูกนี้โอ้โหแล้ว ข้ามข้ามมาของฝั่งของ แพรกษาครับ แล้ว โชนันเปิดไม่ได้ครับเป็นแต้มกับนครนายกหนีเป็นสิบเอ็ดต่อหนึ่ง ยกเสิร์ฟมามังกรเปิดลูกนี้ไม่ได้ เป็นแต้มของนครนายก หนีไปสิบสองต่อหนึ่ง ใจสู้อยู่แล้วครับแพรกษา
หนึ่งสิบสอง
เอาสักลูกเนี่ยเกมเสิร์ฟมังกร ยังได้ครับ ตั้งมากับเต๋อโล้นลูกนี้ อาจจะมองสวนนิดนึงแต่ดันความสูงไม่ถึง เป็นแต้มกับนครนายก เอาละ นครนายกมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะเอาน้องเติ้ลลงมาแล้วครับ หมายเลขหนึ่งเอาน้องเต๋อออกครับ ความสูงนี่พอๆกันแล้วตอนนี้ มาวัดกันครับในเกมนี้ใครจะได้แต้ม
สิบสามสิบ
ตั้งใจเปิดให้ดีครับแพรกษา สิบสามต่อหนึ่งครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมังกรโอ้โห แล้วเสิร์ฟดีฮะน้องภูมิ เสิร์ฟ เช็ดเน็ตเลยอย่างนี้ อีกแต้มเดียวครับ ของทีมเทศบาล เมืองนครนายก หนึ่งต่อสิบสี่ เดี๋ยวเปิด ภูมิตั้งแล้วเติร์ดลูกนี้สันแบกโอ้ย ออกครับ เป็นแต้มของแพรกษา อีกนิดเดียวข้ามเส้นเลย สิบสี่ต่อสองครับ ดูแล้วก็ไม่น่าพลาดครับ ทีมนครนายก ในเซตที่สองโอ้ลูกนี้ ดีครับ ลงครับเป็นแต้มให้กับเทศบาลเมืองนครนายกในเซตสองเอาชนะไปด้วยสิบห้าต่อสองครับ สรุป ผลเทศบาลเมืองนครนายก เอาชนะเทศบาลตำบลแพรกษาไปด้วยสองต่อศูนย์เซต
เทศบาลเมืองเสลางคาและเทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการ
ส่วนแพรกษานี่ ก็ถือว่าเกมนี้ ตกฮะ
ตะกร้อหญิง สิบสี่ ปีส่งใบรายชื่อที่ตัดทะเบียนด้วยค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับ ทีม
ผลการแข่งขันเซตที่สองนครนายกชนะสิบห้าสอง
เทศบาลเมืองนครนายกเจอกับเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ต้องไปลุ้นว่าใครจะเป็นที่หนึ่งในสาย
ในสนามที่สอง
เซต
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อ
ของสายซี ครับ วันนี้ต้องขอบคุณเอฟ ซี ด้วยนะทุกท่านนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ
กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบรอบคัดเลือก
ก็เดี๋ยวกลับมาเจอคู่ต่อไปประเภททีมหญิง
ระดับภาคตะวันออกตากสินระยองเกมประเภททีมเดี่ยว
สิบสองปี นะ ระหว่างเทศบาล
หญิงสิบสอง ปี
นครสมุทรปราการเจอกับเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นครับ
ระหว่างทีม เทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการพบกับทีมเมืองพัทยา
นะอีกสักครู่นะครับ วันนี้ขอจบไลฟ์สดไปเท่านี้ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสิน
สวัสดีครับ
ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาลงสนามค่ะ
ระหว่างทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับพบกับทีมเทศบาลนครระยอง สิบหกช้าครับ เสมอ นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็ต้องหาผู้ชนะโดยการ เตะโทษณจุดโทษครับ